สวัสดีค่ะ พบเจอกับมิสโมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้มิสโมก็ได้ออกมาข้างนอกเนาะค่ะ มาชมบรรยากาศข้างนอกกับมิสโม นี่ก็ได้เวลา 11 โมงแล้วจ้า โบสถ์เพิ่นก็ตีระฆังเนาะค่ะเนาะ จ้า พบเจอกับมิสโมอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้มิสโมบ่ได้เฮ็ดงานค่ะ มิสโมก็เลยได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้มิสโมออกมาข้างนอกค่ะ เพราะว่ามิสโมพาลูกสาวมาตรวจโควิดรอบสองเนาะค่ะเนาะ ตรวจไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ตรวจเอาเอกสารไปให้โรงเรียนอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นความปลอดภัยความชัวร์ของนักเรียนเนาะค่ะเนาะ โรงเรียนของลูกมิสโมก็ได้มาตรวจกันตึมแล้วค่ะ แล้วตรวจโควิดอยู่นี่ก็ใช้สำลี ก้านสำลียาวๆ แหย่เข้าไปในรูจมูกเนาะค่ะ แล้วก็หมุนๆๆ ใช้ระยะหลายวินาทีอยู่จ้า ก็เฮ็ดให้แบบว่าน้ำตาไหลย้อนอยู่ แล้วก็มิสโมก็เลยมาพูดคุยกับท่านผู้ชมจ้า มีเวลามาเว้ากับท่านผู้ชมนะจ้าเนาะ เป็นจั่งใดจ้าท่านผู้ชม สบายดีกันบ่ค่ะ ขออนุญาตขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามิสโมใส่แมสค่ะ เพราะว่าออกมาข้างนอกต้องเคารพกฎระเบียบเพิ่นเนาะจ้าเนาะ มิสโมก็เลยได้ใส่แมสจ้า สบายดีค่ะ สบายดีบ่ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มิสโมว่าสิไปกินบาร์บีคิวกับย่าค่ะ แม่ย่ามายามมื้อนี้ แล้วก็เป็นมื้อห้างของมิสโมปิดจ้า มื้อนี้มันเป็นวันชาติของประเทศฝรั่งเศสจ้า วันสำคัญของประเทศฝรั่งเศสค่ะ มิสโมก็เลยได้หยุดงานค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เลยได้มีเวลามาเว้ากันกับท่านผู้ชมเนาะจ้าเนาะ มิสโมก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้มิสโมนะคะ มิสโมขอกราบขอบคุณมากๆ เลยนะคะเนาะ หลายๆ คลิป หลายๆ ตอนมิสโมบ่ได้เว้า บ่ได้พูดจากับท่านผู้ชมนะจ้า มิสโมเนี่ยมีแต่เฮ็ดงาน เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ มิสโม เวลาของมิสโมมีน้อยเดียวเองจ้า แต่ละมื้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้บริษัทของมิสโมนี่ อุ้ย หมาสวยมากเลยค่ะ โทษทีนะคะ บริษัทของมิสโมนี่ขายดีมากๆ จ้ะ ตามที่มิสโมได้เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ มิสโมก็กราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่กดไลค์กดแชร์ให้มิสโม เป็นกำลังแรงใจให้มิสโม ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งติดตามคลิปของมิสโมเกิน 3 ถึง 5 นาทีนะจ๊ะ บางครั้งคลิปของมิสโมกะโอเคแน่ บ่โอเคแน่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามิสโมพยายามที่สินำเสนอให้เห็นชีวิตการทำงานของคนไทยเฮาอยู่ต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ แล้วก็การทำงานของซูชิเนาะค่ะ เพราะว่าซูชิอยู่บ้านเฮาเป็นอิหยังที่แพงมากๆ โปรดุยมันแพงค่ะ โปรดุยของฝรั่งเศสนี่ก็คือโปรดักต์ค่ะ โปรดักต์ของซูชินี่มันแพงมากๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮา คันเฮาได้อาชีพเกี่ยวกับซูชิไปประกอบอาชีพอยู่บ้านเฮา ตลาดนัด การค้าการขาย เปิดร้านอาหอกร้านอาหาร อนาคตข้างหน้าเฮาสามารถมีอาชีพติดโตไปได้เนาะจ้ะ มิสโมก็พยายามที่สินำเสนอ แต่ว่าบางครั้งมิสโมก็บ่ได้เว้า บ่ได้อธิบายในการเฮ็ดในการทำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของมิสโมอยู่ประเทศฝรั่งเศส มิสโมเฮ็ดงานนี่ยากบ่ ลำบากบ่ สำบายบ่เนาะค่ะ แต่ว่าอยู่ฝรั่งเศสนี่ทุกคนต้องเฮ็ดงาน คือว่าคุณภาพของชีวิตเฮาสิดีขึ้นเนาะจ้ะเนาะ มิสโมก็ได้บัตรต่างด้าวของฝรั่งเศสแล้วจ้ะ แล้วก็ได้บัตรประกันสุขภาพจ้ะ ได้บัตรสุขภาพของฝรั่งเศส มิสโมก็เป็นบุคคลคนหนึ่งจ้ะ อยู่ในประเทศฝรั่งเศสแล้ว ได้เอกสารครบทั้งสองเอกสารแล้วจ้ะ เหลือแต่มิสโมสิยื่นเรื่องขอสัญชาติเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าขอสัญชาติก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของอนาคตจ้ะ ถ้าเกิดมิสโมได้สัญชาติแล้ว มิสโมก็สามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่แบบว่าเป็นของมิสโมเองได้สำบายเลยจ้ะ แต่ว่าตอนนี้มิสโมเฮ็ดภารกิจจบแล้วจ้ะ หนึ่งภารกิจค่ะ คือว่ามิสโมพยายาม มีความพยายาม มีความผลักดันที่ว่าเอาลูกมาเรียนอยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะ คืออยากให้ลูกสาวมิสโมนี่มีอนาคต มีการงานที่ดีอยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะ อนาคตภายภาคหน้าเขาสิอยู่ฝรั่งเศสหรือบ่ก็เรื่องของเขานะจ้ะ แต่ว่ามิสโมพยายามที่จะให้ลูกของมิสโมนี่มี อุ๊ย ฝนตกค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมิสโมขอ กะอนาคตภายภาคหน้ามิสโมก็พยายามให้ลูกของมิสโมนี่เรียนจบอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะจ้ะ เป็นพื้นฐานการศึกษาจ้ะ เพราะว่าหนึ่งประเทศฝรั่งเศสเด็กน้อยอยู่โรงเรียนนี่มีกฎระเบียบมากๆเลยนะจ้ะเนาะ การกิน การอยู่ การเข้านอน การใช้โทรศัพท์ ห้ามนะคะเนาะ อายุบ่ฮอด 16 ปี ห้ามเล่นโทรศัพท์เกิน 4 ทุ่มนะจ้ะ มิสโมมักในเรื่องนี้จ้ะ ในเรื่องกฎระเบียบของเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บุคลิก แล้วก็การงานที่หลักๆเลยก็คือเน้นๆเลยก็คือการเงินค่ะ อยู่ฝรั่งเศส ถ้าเกิดเฮามี education เนาะค่ะ ถ้าเกิดเฮามีการศึกษาที่ว่าเฮาประสบผลสำเร็จในการเรียนอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะ จั่งพวก แต่ว่ามิสโมก็พยายามให้ลูกอะได้เรียนเรื่องของขนมจ้ะ ขนมฝรั่งเศส พวกขนมเค้ก ขนมต่างๆ มาการองจั่งซี้ของฝรั่งเศสจั่งซี้ มิสโมพยายามผลักดันที่สิให้ลูกเรียนเรื่องขนมจ้ะอยู่นี่ แต่ว่าก็แล้วแต่เขาว่าเขาสิมักเรื่องใด เขาสิมักเรื่องภาพวาด หรือว่าเรื่องอาร์ต เรื่องหยังก็ตาม แต่ว่ามิสโมกับสามีนี่พยายามผลักดันลูกให้เรียนเรื่องขนมจ้ะ ก็เว้าให้เป็นแนวทางเขา ให้เขามีความคิดเนาะค่ะ ว่าให้เขาถึงแบบว่าตะเกียกตะกายเรียนเนาะค่ะ แต่ว่าเมืองของมิสโมนี่เป็นบริษัทแอร์บัสใหญ่เนาะจ้ะ เขาก็สามารถเข้าไปเฮ็ดงานอยู่ในบริษัทแอร์บัสได้ ถ้าเกิดเขาจบเนาะจ้ะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของลูกของมิสโม ก็คือว่าตอนนี้มิสโมเฮ็ดภารกิจจบแล้วหนึ่งภารกิจค่ะ คือว่าส่งลูกของมิสโม มิสโมเอาลูกมาจากเมืองไทย มาเข้าโรงเรียนอยู่ประเทศฝรั่งเศสได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ตอนนี้ลูกของมิสโมก็เริ่มมีเพื่อนๆ ก็เริ่มปรับภาษาได้แล้วจ้ะ ก็โอเคไปแล้วเปาะหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วถ้าเกิดเขาสามารถเรียนได้เรียนจบก็เว้าไปอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ภารกิจที่สองของมิสโมก็คือมิสโมพยายามผลักดันตัวเจ้าของนี่ ให้ได้สัญชาติอยู่ฝรั่งเศสจ้า แต่ว่าอีกบ่ไกลจ้า ถ้าเกิดมิสโมมีความขยัน มีความแอคทีฟของตัวของมิสโมเอง กะหนึ่งมิสโมกะมั่นคงแล้วจ้า เรื่องการงานเนาะค่ะ การงานการเงินของมิสโมก็เริ่มที่สิมั่นคงแล้ว เพราะว่ามิสโมก็มีเงินเดือนที่สูงกว่า มิสโมก็มีเงินเดือนที่สูงกว่าประชาชนหลายๆ คนของประเทศฝรั่งเศสค่ะ เพราะว่าหนึ่งสาเหตุที่มิสโมมีเงินเดือนสูง เพราะว่ามิสโมใช้แฮงใช้กำลังของมิสโมเฮ็ดงานจ้ะ มิสโมเป็นคนที่ตั้งใจค่ะ ถ้าเกิดมิสโมมีความคิดที่ว่า ถ้าเกิดเฮาตั้งใจเฮ็ดหยังแล้วนะจ้าเนาะ สิ่งนั้นมันก็เป็นผลสำเร็จของเฮานะจ้าเนาะ มิสโมพยายามที่จะเฮ็ดงานให้มันดีที่สุด ความรับผิดชอบของมิสโมให้มันดีที่สุด เจ้านายเพิ่นก็มองเห็นจ้ะ เจ้านายเพิ่นบ่ได้มองข้ามนะจ้าเนาะ ก็โอเคไป ที่ว่ามิสโมบ่มีเรื่องต้องให้ซีเรียส ต้องให้ปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ เพราะว่ามิสโมพยายามที่สิเป็นคนตั้งใจให้มันอยู่ในกฎในระเบียบมากที่สุดเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ มิสโมก็เว้าดุเว้าหลายมาแล้วนะจ้าเนาะ คลิปนี้ค่ะเนาะ โอเค ชื่นชอบวิดีโอของมิสโม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะ หลายๆ คนเพิ่นเข้าโบสถ์ไปแล้วนะจ้า แต่ว่ามิสโมนั่งอยู่ในรถนี่ค่ะ เพราะมิสโมถ่าลูกตรวจโควิดอยู่ค่ะ ลูกสาวของมิสโมไปกับสามีของมิสโมค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับฟัง ที่เข้ามารับฟังความคิดเห็นของมิสโมนะคะ ว่าในแง่ความคิดเห็นของมิสโมนี่ มิสโมมาอยู่ฝรั่งเศสเพื่ออีหยังเนาะจ้ะ กะเพื่อมิสโมที่สิต่อสู้ไปกับตามหาอนาคตของมิสโมค่ะ คือว่าอยู่บ้านเฮากะเรื่องการเงินการงานกะโอเคสำหรับมิสโมนะคะ เพราะว่ามิสโมก็มีการงานที่ดีอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าค่าเงินค่ะท่านผู้ชม ค่าเงินเมืองไทยเฮาเฮ็ดหลาย แต่ว่าอยู่นี่มันค่าเงินมันสูงแม่นบ่จ้า เฮาเฮ็ดหลักร้อยหลักพันอยู่นี่ ไปเป็นบ้านเฮาก็ได้หลายเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ มิสโมต้องขออนุญาตไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ